ภาพของเราได้ไหม แข็งแรงไหมต้องแก้ไขอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งเมื่อกี้เราได้ดู โหดีใจมากเลย ไม่คิดว่าแบบ น้องทีมงานเราจะทำได้ดีขนาดนี้ คือปกติอย่างนี้ต้องบอกไว้ก่อนทุกจังหวัดจะมีน้องทีมงานของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้อยู่และทำงานอยู่แล้ว แต่เหมือนฝีมือมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากตอนแรกทำอาจจะมีต้องไป แก้ส่วนนี้บ้างตรงนี้บ้าง ตอนนี้ไม่มีที่ติ ขอถือว่าชมทีมงานตัวเองชมน้องๆเพื่อเป็นกำลังใจ ทำได้ดีมากข้างนอกยางวางอย่างดีเคลือบยางด้านนอกยางวางใช่ไหม วางประกบหลายชั้นเอาดินใส่เข้าไปด้านใน อย่างดีแน่นหนามากนะครับเดินเข้าไปด้านใน น้ำไม่รั่ว นะเดี๋ยวจะติดไฟส่องสว่างติดพัดลมอีก พื้น ฉาบอย่างดี ยาง ดีใจตรงที่ว่ามีร้านยางที่มาช่วยอ่ะเอายางใหม่ ใหม่มาให้ด้วย นะพอประกอบออกมาแล้วลงตัวมีการโรยผงปูนที่อยู่ด้านนอกเพื่อให้สามารถปีนขึ้นไปได้ ดีใจอ่ะนะครับก็บังเกอร์2อันเมื่อกี้ได้ส่งมอบแล้วนะก็ที่ทุกคนเห็นนะ ขนาดเท่าภูเขาอ่ะ5 เมตร มั่นใจและท่านผู้การยิ่งพูดแล้วยิ่งฮึกเหิมท่านผู้การบอกว่า BM เหรอสบาย มั่นใจทำแล้วรู้สึกไม่เสียเปล่านะครับก็อันแรกนะครับจะป้องกันได้60อยู่ได้60คนนะที่ที่2อยู่ประมาณ 30-40 คน
สำหรับอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เอามามอบให้ทางทหารช่างด้วยและก็ทหารปืนใหญ่ด้วย
ครับในส่วนของอุปกรณ์มีในส่วนของทหารรถถัง อย่างที่เราเห็นหลายคนบอกว่าเฮ้ยทหารรถถัง คืออะไรนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีก็จะมีหน่วยที่ซ่อมบำรุงรถถังที่อยู่ในพื้นที่นะทหารที่ขับรถถังอะไรต่างๆแน่นอนรถถังมันต้องมีเสื่อมสภาพเสียสึกหรอ นะ ก็จะต้องมีหน่วยนี้ในการช่วยซ่อม อุปกรณ์ที่ผมให้ไปนะครับเป็นอุปกรณ์ซ่อมรถถัง บางคนบอกว่าว้ายทหารรถถังไม่มีอุปกรณ์ไม่มีงบในการซื้อเหรอเขามีนะครับแต่มันอาจจะยังไม่เพียงพอแล้ว เวลาตามขั้นตอนตามขบวนการตามระบบ มันอาจจะไม่ทัน นะตรงนี้เขาต้องการความฉับไวเพราะ ถ้าเกิดการปะทะหรือสมรภูมิขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาต้องไปอยู่ในป่า แล้วต้องทำงานให้เสร็จก่อนฟ้ามืดเพราะถ้าฟ้ามืดพวกเขาจะต้องทิ้งรถแล้วออกทันที นะแต่ถ้าสมมติใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงเมื่อกี้เขาบอกแล้วแค่ถอดล้อเหลือใช้อุปกรณ์ตัวนี้เหลือแค่ครึ่งชั่วโมง มันทำให้เขาทำงานได้เร็วขึ้นเบาแรงขึ้น ระยะยาวหากเป็นศึกยาว ฝั่งเราก็ยิ่งได้เปรียบเพราะคนของเราแรงยังเหลืออยู่เลยเพราะฉะนั้นเอาของทุ่นแรง เพิ่มความเร็วในการทำงานให้พวกเขาเนี่ยอย่างที่พวกเขาบอกเขาดีใจมากนะก็ให้ไปแล้วนะสำหรับทหารรถถังนะครับอีกอันนึง เป็นทหารกระสุนใหญ่ นะเดี๋ยวปอใหญ่อะนะจะเป็นทุกคนคงรู้แล้วแหละว่ามันว่าหมายถึงอะไรนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราก็จัดในส่วนของโน้ตบุ๊ก เครื่องคำนวณการกด เครื่องคำนวณการเล็งการกดเพราะทหารปอใหญ่เนี่ยเขาวัดกันด้วยความเร็ว ความแม่นอันนี้คือผมอยู่กับทุกคนจนรู้นะว่าเขามีความต้องการอะไร ความเร็วความแม่นยำเราช้ากว่าเขาเพียงแค่นาทีเดียว เขากดลูกมาทันเนี่ยเราจบเลย อาจจะมีความสูญเสียตกลงไปที่ชาวบ้านเพราะฉะนั้นถ้าเขากดทำลายเป้าหมายได้ก่อนแล้วแม่น เราได้เปรียบ อุปกรณ์พวกนี้ จากของเดิมก็มีน้อย และก็เก่า นะวันนี้เราจัดของใหม่ให้ แล้วก็เอาให้เขาเพียงพอกับการทำงาน เราไม่ได้จัดให้แค่ปอใหญ่ตรงนี้นะ ผมมั่นใจว่าเกือบทั้งหน้าแนว ผมจัดให้ฐานปอใหญ่ทำฐาน ให้เกือบทุกคน แม้กระทั่งสร้างกองบัญชาการ ของทหารปอใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ผมกับทีมงานเนี่ยนะก็สนับสนุนในการสร้าง นะครับ โอเคทหารปอใหญ่เรียบร้อยเมื่อกี้ของทหารพรานสุดท้าย คือเครื่องปั่นไฟ นะครับเครื่องปั่นไฟเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง เวลาอยู่ที่หน้าแนวไม่มีน้ำไม่มีไฟ โคตรลำบากนะ ลำบากสุดๆนะผมใช้คำนี้ วิธีการแก้ตอนแรกของเราก็คือเราใช้โซลาร์เซลล์เข้าไปวางไว้ให้ แต่ตอนหลังๆฝนตกอย่างที่เขาบอกฝนตกทุกวันฝนตกทุกวันถูกไหมหนักมาก ฝนตกเกิดอะไรขึ้นไม่มีแดดไม่มีแสง ทำให้ไฟฟ้าไม่มี พอไฟฟ้าไม่มีต่อตามมาด้วยคือ ชาร์จวิทยุ สื่อสารไม่ได้ ชาร์จวิทยุสื่อสารไม่ได้สิ่งที่จะตามมาต่อไปคือพวกเขาถูกโดดเดี่ยว พวกเขาจะถูกโดดเดี่ยวนะครับโดดเดี่ยวยังไงอย่างเช่นหากเกิดการปะทะแล้วข้าศึกพุ่งมาทางเขา พวกเขา แบตอุปกรณ์สื่อสารหมดติดต่อคนข้างนอกก็ไม่ได้ ติด แจ้งใครก็ไม่ได้ เกิดการปะทะเข้ามา100 คนอยู่10 คน พร้อมก็ถือว่าหมดโอกาสที่จะรอดผมพูดตรงนี้ แต่ถ้าวันนี้เราแก้ปัญหาให้เขาคือจัดเครื่องปั่นไฟเข้าไปที่หน้าแนวต่อให้ไม่มีแสง พวกเขาก็อยู่ได้ชาร์จแบตขอความช่วยเหลือเรียกกองหนุนได้แจ้งข่าวได้ อันนี้คือให้ไปแล้ว5 เครื่องตัวละ 4-5 หมื่นนะครับ
ในเรื่องของสิ่งของ วันนี้แล้วเราเห็นบอกว่าวันนี้ลงมาพื้นที่ก็ได้รับกำลังใจ
อ๋
จากทหารด้วย
อืมเป็นยังไงเห็นมีทาง
อ
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
โซเชียล
เมื่อคืนผมดีใจมากเลยผมพูดเรื่องนี้ผมจะร้องไห้ผมดีใจมาก เมื่อคืนผมเห็นโพสต์ของทหาร ที่เป็นหัวหน้าคนหนึ่ง นะครับเขาโพสต์ลงโซเชียลว่า ภาพที่เขาลงมามันคือภาพตอนที่เกิดเหตุการณ์ปะทะเขาแค่ลงมาเขาโดนกระสุนใหญ่ของเขมรเนี่ยปูพรมใส่ไล่หลังมาจนพวกเขาต้องหลบเข้ามาอยู่ในบังเกอร์ผม พอ เขาเข้ามาหลบแล้วเขาปลอดภัย เขาบอกเลยว่าถ้าไม่มีบังเกอร์ผมลูกน้องเขา40ชีวิต ไม่รู้จะอยู่ยังไง เขาขอบคุณและให้กำลังใจผมผมดีใจมาก ผมได้คิดโอ้ยผมได้เห็น คลิปของทหารหลายคนที่ออกมาให้กำลังใจ ออกมาเป็นพลังให้ผม ผมขอบคุณมาก ผมขอบคุณจริงๆผมไม่คิดว่าการที่ ผมไปทำไปช่วยนะครับผมไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องออกมาขอบคุณผมหรืออะไรผมนะแต่วันนี้ในวันที่ผมต้องสู้กับคนไทยด้วยสู้กับคนเขมรด้วย คนที่ผมเคยช่วย ออกมา เป็นกำลังใจผมไม่ลืมผมผมขอบคุณมากแล้วก็ ผมก็จะเคียงข้างทุกคนต่อไปครับก็จะเคียงข้างขอบคุณ จริงๆผมได้เห็นข้อความของชาวบ้านที่เวียงป่าเป้าด้วยนะ ตอนภารกิจนินถล่มนะ ชาวบ้านบอกว่าเขาได้กินข้าวเพราะผม ชาวบ้านที่แม่สาย บอกว่าเขาได้กินข้าวเพราะผม แต่ผมดีใจมากผมขอบคุณที่ไม่ลืม ในสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมเคยทำขอบคุณมากขอบคุณจริงๆครับ
แต่ขออนุญาตถามนิดนึงในส่วนกระแสนิดนึงเนาะมันก็ต้องมีดราม่า
ครับ ครับ ครับ
ที่บอกว่าจะมีการชี้แจงเรื่องของ
ครับ
รายได้ของเงินบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ
ที่คุณทางรัชนกเองก็มีการบอกมาเราพร้อมที่จะชี้แจงตรงนี้
ผมมั่นใจ วันจันทร์เนี่ยผมพร้อมชี้แจงผมมั่นใจ นะครับ ผมมั่นใจมากด้วย นะเพราะผมบอกเลยว่า ผมอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้อง นะอยากการเป็นการจอมพลังถ้าทำไม่ถูกต้องแน่นอนต้องถูกคนเล่น นะครับนะ ก็ดูเดี๋ยววันนี้ดิ ทุกคนเห็นไหมการเป็นการจอมพลังต้องฝ่าฟันอะไรหลายอย่างเพราะฉะนั้นผมมั่นใจและผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เอกสารทุกอย่างก็คือเตรียมพร้
ครับ
อมทั้งหมด
พร้อมครับ
รอดูไป
จ้ะอ่ะกล้องหน้ามา จ้าขอบคุณจ้า
พี่ตั้งจ๋าขอบคุณ
จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าจ้า โอเค ทุกคน นะ กดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้ นะกดติดตามไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกัน นะ เจอกันจะเอาอะไรป่ะ ถ่ายรูป มาเลยยินดียินดี ยินดี
เพิ่งเข้าพื้นที่มาได้1
จ้ะ
เดือนครับ
อ๋อ1 เดือนนี่เหรอ
มาจากจังหวัดเลยครับมาเสริมกำลังให้ครับ
มาไกลมากนะ
ครับมา150 นายครับจากจังหวัดเลยครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ชนะทุกภัยเป็นยันอันตรายนะ
ครับ
ขอให้ทุกคนได้กลับบ้านไปเจอครอบครัวและมั่นใจว่าทุกคนได้กลับมาถ่ายรูปกันครับ
ภาพค่ะยิ้มค่ะ แล้วตั้ง
ขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับสู้ๆนะทุกคนสู้ๆนะขอบคุณมาก
สู้ครับพี่กัน
ขอบคุณมากขอบคุณมากสู้ๆสู้ๆ มา ทุกคน นะขอบคุณที่สู้ไปด้วยกัน นะ ผมเต็มที่นะครับผมเต็มที่ ขอบคุณทุกคน สู้ไปด้วยกันขนาดนี้เนี่ยผม ก็ต้องยอมแพ้ไม่ได้ ผมชัดเจนนะลุยไปด้วยกันเดี๋ยวหลังจากนี้ครับผมจะไปที่เขาสัตสม นะเขาสัตสมก็คือทางเจ้าหน้าที่นะอยากให้เราเข้าไปดูที่ฐานใช่ไหม มอบอุปกรณ์ที่เราจะมอบมีอะไรบ้างตรงนู้น อ๋อโอเคมีกล้องโอเคกล้องเดี๋ยวอย่าไปลงดีเทลโอเคมีกล้องนะครับที่จะมอบด้านหน้างานแล้วก็เดี๋ยวไปดูภารกิจด้วยนะแล้วก็ทหารเขาอยากให้ไปดูว่าจะมีส่วนไหนที่ผมสามารถช่วยพัฒนาในพื้นที่ได้บ้างเดี๋ยวผมจะไปดูแล้วเดี๋ยวเรามาพัฒนาด้วยกันใครที่เข้ามากดหัวใจ รายงานตัว นะครับเดี๋ยวจบไลฟ์ผมจะย้อนไปดูครับว่ามี FC ตัวจริงคนไหนของผมเข้ามาดูแล้วบ้าง ถึงต่อให้ผมจะทำความดีขนาดไหน หรือว่าเราจะดีขนาดไหนก็แล้วแต่เราทำให้ทุกคนรักเราไม่ได้หรอกอันนี้คือสิ่งหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเรายังยึดมั่นในความดียึดมั่นในความตั้งใจดีของเราแล้วก็ ยึดมั่นที่รู้ว่าเราช่วยเหลือคนได้แล้วเราก็ยังจะช่วยต่อไปเพราะฉะนั้นเรามาช่วยคนครับ เขารอดเราก็โอเคแล้วเขาจะหลายคนจะรักเราหรือไม่ชอบเราหรือไม่โอเคกับเรา ไม่เป็นไรเพราะเราทำให้คนได้กลับบ้าน เพราะฉะนั้น ลุยทำกันต่อครับ จัดไป
แม่ครัวที่เราเคยเปิดโรงครัวที่ศรีสะเกษอะค่ะที่กันทารักเขาเอามาให้เราค่ะ
นะ แม่ครัว ลงครัวพี่เหรอ
ไปแล้วค่ะพี่ใช่
ไปแล้ว แม่ครัวไปแล้ว อ๋อแม่ครัวที่กันทารัก
ที่เราเคยเปิดโรงครัวให้ทหาร
เปิดโรงครัวช่วยเขา มีแม่ครัวทำหมูมาให้กินหมูหรือเนื้อไม่รู้
หมูค่ะ
หมูมาให้กินนี่ขอบคุณนะถือว่าผมได้กินแล้วนะถ้ามีสูตรไซยาไนด์ก็คือผมไปเลยนะเนี่ย มีสูตรพิเศษป่ะไม่รู้ นะ มากินให้ดูแล้วขอบคุณมาก ขอบคุณมาก มา
1 2 5ครับ1 2 3ครับ
ขอบคุณมากสู้ๆมา
เอาตรงนี้ เอาถ่ายแบบเท่ๆด้วยอุ้ย
ส่งกล้องเลยค่ะ เอากล้องมาให้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากสู้ๆมา
พี่มุกถ่ายผมหน่อย อุ้ย
ซ้ายขวาเลยนะ
ผมถ่ายผมห้ามเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
มา มามา
ตั้งบ่ ตั้งบ่
เอานาชาติล้างเบอร์
ครับ ครับผมขอบคุณมากมา ลุย จ้าขอบคุณมากทุกคนไปเดี๋ยวเราไปสะสม ลุย เอาเดี๋ยวแป๊บนึง มาเอาทุกคนเดี๋ยวกดติดตามไว้ขอโทษนะเดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้เดี๋ยวผมจะไปดูที่เขาสะสมต่อนะครับก็ทหารเขาอยากให้ไปดูเดี๋ยวเราจะไปดูแล้วก็เดี๋ยวไปจัดการ นะว่าจะต้องทำอะไรเพิ่มได้บ้างอะไรยังไงบ้างนะครับ จัดไป โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกัน เจอกันเจอกัน